เพื่อนๆคนไหนที่มีแผนกำลังจะตกแต่งภายในบ้านพอเวลาเราพูดถึงเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะครับหลักๆครับเราก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว หมายความว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เราซื้อมานะครับแล้วก็วางแล้วก็ใช้งานได้เลย แล้วก็ในกลุ่มหนึ่งครับในกรณีที่เราต้องการให้ตัวเฟอร์นิเจอร์มันเหมาะสมกับมุมใดมุมหนึ่งมากขึ้นนะครับเราก็มักจะทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เรียกว่า มีวัสดุให้เลือกมากมายหลายชนิดมากเลยครับ ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ครับวิจะสรุปให้ฟังครับว่าสำหรับเฟอร์นิเจอร์ built-in แล้วครับปัจจุบันเนี่ยครับมันมีวัสดุอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็เราควรจะเลือกใช้อะไรให้เหมาะสมกับการใช้งาน และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกลัวจะโดนช่างเฟอร์นิเจอร์ built-in พวกเนี้ยทิ้งงาน การเลือกใช้วัสดุทำเฟอร์นิเจอร์ built-in แบบไหนที่มีความเสี่ยงต่อการถูกทิ้งงานน้อยที่สุดเดี๋ยวคลิปนี้วิจะสรุปให้ฟังครับ สวัสดีครับที่ช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับก็วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งตอนเลยนะครับแล้วก็อันเนี้ยเราก็จะพูดรวมๆเลยนะครับทั้งเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่เป็นทั้งในส่วนของห้องรับแขกนะครับห้องนอนนะครับห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องครัวครับอันดับแรกก็ต้องบอกว่าการเลือกวัสดุสำหรับการทำเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับเราอาจจะแบ่งได้เป็น 2 เรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของตัววัสดุที่ใช้ในการทำตัวตู้นะครับหรือว่าการทำเฟอร์นิเจอร์แล้วก็2ครับก็คือการ finishing ครับหรือว่าการจบงานครับว่าลักษณะการจบงานเนี่ยมันทำยังไงนะครับอันดับแรกเรามาคุยกันถึงเรื่องตัววัสดุที่ใช้ก่อนเลยนะครับสำหรับตัววัสดุที่ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับหลักๆครับเราก็สามารถจะแบ่งได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกเลยนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับเฟอร์นิเจอร์ built-in เนี่ยเราก็ตั้งต้นจากการทำไม้จริงนะครับเป็นไม้ธรรมชาตินะครับเป็นท่อนๆเป็นชิ้นๆเลยนะครับก็อาจจะแล้วแต่เลยครับว่าตัวเจ้าของเนี่ยอยากจะใช้ไม้แบบไหนนะครับเป็นไม้สักนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพวกห้องจีนนะครับหรือว่าห้องที่ต้องการความหรูหราหน่อยเขาก็อาจจะใช้เป็นพวกไม้แดงนะครับไม้ประดู่ซึ่งสมัยก่อนเขาก็ใช้กัน หรือว่าถ้าเป็นปัจจุบันนี้เป็นพวกที่ modern ทันสมัยหน่อยนะครับเขาก็อาจจะใช้เป็นไม้โอ๊กหรือว่าถ้าเกิดว่าย่อมเยาลงมาครับปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับที่ราคายังพอจับต้องได้เนี่ยถ้าไม้จริงที่ใช้เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นพวกไม้แอชนะครับหรือว่าเป็นไม้ยางพาราซึ่งถ้าเป็นในกลุ่มเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่ทำจากตัวไม้จริงนะครับลักษณะของการ finishing เนี่ยก็จะเป็นการทำสีนะครับหมายความว่าก็แล้วแต่เลยครับว่าเราอยากจะได้สีอะไรยังไงครับเช่นสมมุติถ้าตัวไม้เดิมนะครับเป็นสีที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับเป็นไม้สักนะครับเป็นไม้แดงเราก็อาจจะลงเป็นพวกสีที่เป็นสี clear นะครับเพื่อจะโชว์เนื้อไม้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไม้ที่มันมีมูลค่าน้อยลงมาอย่างเช่นพวกยางพารานะครับเราก็อาจจะมาย้อมให้มันเข้มขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการโทนที่มัน warm สวยงามอบอุ่นหน่อยหรือว่าอาจจะย้อมเป็นสีเทานะครับหรือถ้าอยากจะได้สว่างสว่างตัวไม้จริงไม้ธรรมชาติพวกนี้เราก็สามารถจะย้อมให้ได้เป็นสีตามที่เราต้องการทั้งหมดแน่นอนครับสำหรับตัวข้อดีนะครับของตัวเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่เป็นไม้จริงครับก็น่าจะเป็นเรื่องของความคงทนนะครับเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นไม้จริงนะครับเป็นไม้ธรรมชาติเลยนะครับเป็นไม้เต็มทั้งแท่งแต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสำหรับเรื่องของความคงทนเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไม้ที่เป็นไม้ป่าปลูกอย่างปัจจุบันที่เราใช้กันนะครับเป็นไม้แอชนะครับหรือว่า เป็นพวกไม้ยางพาราครับความคงทนในเรื่องของการทนน้ำทนชื้นการกระแทกครับมันอาจจะมากกว่าเฟอร์นิเจอร์ชนิดอื่นแต่ในสุดท้ายแล้วครับเรื่องของความทนต่อเชื้อรานะครับความทนต่อปลวกมอดอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าไม้ชนิดนั้นๆมีการอัดน้ำยานะครับการปลวกมอดมาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าเราบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ไม้จริงมันคงทนกว่าอันนั้นถูกต้องครับถ้าเกิดว่าเป็นไม้ธรรมชาติที่แข็งแรงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไม้พวกไม้ป่าปลูกอันนี้ก็อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับข้อเสียเองครับแน่นอนครับอันดับแรกเลยก็คือเฟอร์นิเจอร์ไม้จริงเนี่ยราคาจะแพงกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัววัสดุเนี่ยมันแพงกว่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือในปัจจุบันนะครับช่างฝีมือในการทำงานไม้จริงๆครับมันหาค่อนข้างยากนะครับโดยเฉพาะยิ่งงานสีเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้จริงครับโอกาสที่งานสีนะครับหรือว่างาน finishing อาจจะไม่ได้ดูเรียบร้อยมันไม่ได้ดูกริบ 100% นะครับมันมีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือลักษณะของการทำสีแบบนี้ครับการทนต่อรอยกระแทกนะครับหรือว่าการทนต่อรอยขูดขีดมันก็อาจจะน้อยกว่าพวกวัสดุทดแทนต่างๆ 2ถัดมาก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ในกลุ่มที่เป็นการเพาะโครงนะครับหมายความว่าตัวแผ่นไม้ที่เราเห็นนะครับตัวแผ่นฝาตู้ตัวแผ่นหน้าตู้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นไม้จริงๆเต็มทั้งแผ่นนะครับมันเกิดจากการเอาไม้เนี่ยมาเพาะเป็นโครงด้านในนะครับแล้วก็ปิดด้านหน้าด้านหลังเนี่ยด้วยอาจจะเป็นไม้อัดนะครับหรือว่าอาจจะเป็นพวกบอร์ดบางๆต่างๆซึ่งโดยปกติแล้วครับเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นการเพาะโครงพวกนี้ครับ finishing มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าตัววัสดุที่เราใช้ปิดนะครับเป็นอะไรเช่นถ้าสมมติว่ามันเป็นการเพาะโครงใช่ไหมครับแล้วปิดด้วยตัวไม้อัดที่เป็นลายไม้นะครับเช่นไม้สักไม้โอ๊กครับตัว finishing เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำสีนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะหน้าตาออกมามันก็จะดูคล้ายไม้จริงนะครับหรือว่าถ้าในกรณีหนึ่งครับในช่วงหลังเนี่ยเขาก็อาจจะใช้เป็นลักษณะของการเพาะโครงนะครับให้ได้ตัวโครงตู้ที่มันแข็งแรงแล้วก็เอาวัสดุปิดผิวนะครับที่เราเรียกว่า HPL นะครับ High Pressure Laminate หรือว่าถ้าเป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยครับก็อาจจะเป็นพวก Formica นะครับถ้าสำหรับพวกที่เราเรียกติดปากกันแต่จริงๆแล้ว Formica เป็นชื่อแบรนด์นะครับตัววัสดุตัวนี้เราจะเรียกว่า HPL นะครับ High Pressure Laminate ในกรณีที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่เป็นการเพาะโครงนะครับและปิดด้วยไม้อัดที่ไม่มีลายตอนจบครับเขาก็จะเอาพวก HPL นะครับมาปิดเพื่อความสวยงามนะครับซึ่งตัวลายพวกนี้มันก็สามารถจะเลือกได้นะครับก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับมีทั้งที่เป็นสีไม้นะครับที่เป็นลายไม้สีทึบนะครับจะเป็นทั้งสีด้านสีเงาก็มีให้เลือกเยอะแยะอยู่แล้วนะครับซึ่งข้อดีของเฟอร์นิเจอร์ระบบการเพาะโครงแบบนี้ครับแน่นอนครับถ้าเมื่อเทียบกับเฟอร์นิเจอร์ไม้เต็มๆนะครับก็อันดับแรกเลยก็คือมันจะถูกกว่านะครับแล้วก็ความคงทนเนี่ยก็ยังโอเคนะครับยังความคงทนก็ยังพอใช้ได้ครับเพราะว่าตัวส่วนใหญ่พวกนี้ถ้าโครงที่ใช้ครับเขาก็จะใช้ไม้ที่มันมีการอัดน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นปัญหาเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่เป็นเฟอร์นิเจอร์เพาะโครงนะครับแล้วก็กรุด้วยพวกไม้อัดแล้วสุดท้ายถ้าเราต้องมาจบด้วยการทำสีหมายความว่าเรายังต้องการ feel ของธรรมชาตินะครับสีไม้ธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเดียวกันครับก็คือเรื่องของฝีมือช่างในปัจจุบันหรือแม้แต่ในกรณีที่เราใช้พวกแผ่น HPL นะครับแผ่นพวก High Pressure Laminate มาปิดนะครับเหมือนกันครับลักษณะงานพวกนี้ครับก็จำเป็นจะต้องมีช่างที่มี skill นะครับหมายความว่ามีฝีมือในการตัดนะครับมีฝีมือในการเก็บงานเพราะฉะนั้นความเรียบร้อยของงานนะครับมันก็อาจจะน้อยนะครับแต่แน่นอนครับความคงทนถาวรนะครับแล้วก็ความสวยงามเนี่ยมันก็โอเคก็น่าจะยังพอใช้ได้อยู่ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปคุยกันต่อนะครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ในทุกช่องทางก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเวลามีความรู้ดีๆครับจะได้เห็นนะครับจะได้เอาไปปรับใช้กันและกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่มเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่เป็นลักษณะของเราใช้คำว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นบอร์ดละกันนะครับหมายความว่าตัวแผ่นที่ใช้อะครับตัวโครงที่ใช้เนี่ยเป็นลักษณะของไม้ที่มาจากการผลิตจากโรงงานนะครับจะเป็น particle board นะครับจะเป็น MDF นะครับหรือว่าปัจจุบันนี้ที่เขานิยมใช้กันเนี่ยก็คือจะเป็น MDF ที่เป็นเกรด HMR นะครับถ้าเกิดว่าเราจะดูถึงความแตกต่างครับเราก็จะสังเกตได้ชัดครับว่าถ้าเป็นพวก particle board นะครับหรือว่าเป็นเกรดที่ต่ำที่สุดนะครับเวลาเรามองด้านข้างเนี่ยเราก็จะเห็นตัวไม้เนี่ยเป็นเกล็ดอย่างชัดเจนนะครับหมายความว่ามันจะเป็นไม้สับเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมครับแต่ว่ามันยังเป็นลักษณะของชิปนะครับยังมีลักษณะเป็นเศษอยู่ซึ่งแน่นอนครับถ้าว่าเป็นพวก particle board เองเนี่ยคุณภาพนะครับหรือว่าความแข็งแรงคงทนเนี่ยก็จะถือว่าน้อยที่สุดนะครับต่ำที่สุดนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเฟอร์นิเจอร์บอร์ดชนิดอื่นถัดมานะครับก็จะเป็น MDF นะครับก็คือเวลาเรามองด้านข้างเราจะเห็นเหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นลักษณะของไม้ที่เป็นการบดละเอียดแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับเนื้อละเอียดค่อนข้างแน่นนะครับซึ่งตัว MDF เองเนี่ยความแข็งแรงคงทนเนี่ยจะมากกว่าตัว particle board อยู่แล้วแต่ว่าแน่นอนครับเรื่องทนความชื้นก็อาจจะค่อนข้างน้อยนะครับอาจจะน้อยกว่าพวกกลุ่มที่เป็นวัสดุไม้หรือว่าไม้จริงเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ครับมันก็จะมีตัวบอร์ดที่เราเรียกว่า MDF ที่เป็นเกรด HMR นะครับหมายความว่าเป็น MDF ที่เป็นเกรด High Moisture Resistant หรือว่าเป็นเกรดที่ทนความชื้นได้สูงวิธีการสังเกตก็ไม่ยากครับปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นครับว่าหน้าตามันก็จะเหมือนกับ MDF ทั่วไปนะครับก็คือจะเป็นไม้ที่แบบถูกบดอัดแน่นๆนะครับแล้วก็เขาก็จะใส่ไว้เป็นสีเขียวๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวบอร์ดเองนี่ก็จะเป็นบอร์ดสีเขียวครับเพื่อให้มันแยกได้ชัดเจนว่าตัวนี้เป็น HMR นะครับข้อดีของตัว HMR เองก็คือตัวความหนาแน่นเองนะครับตัวความคงทนเองเนี่ยแล้วก็การทนความชื้นเองเนี่ยจะดีที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มในเฟอร์นิเจอร์บอร์ดด้วยกันซึ่งสำหรับ finishing นะครับตัวกลุ่มที่เป็นเฟอร์นิเจอร์บอร์ดเนี่ยก็ทำได้หลายอย่างมากนะครับอาจจะเป็นการทำสีเลยก็ได้นะครับก็คือเช่นเป็นพวก MDF นะครับหรือว่าเป็นMDF ที่เป็นเกรด HMR นะครับก็คือเอาตัวเฟอร์นิเจอร์เนี่ยขึ้นรูปสีได้เลยครับแล้วก็ข้อดีนะครับของพวกที่เป็น MDF หรือว่าเป็น HMR เนี่ยคือด้วยความที่ตัวผิวมันเรียบครับมันสามารถจะทำสีได้ค่อนข้างเงานะครับเวลาที่เราเห็นตัวเฟอร์นิเจอร์นะครับที่ทำเป็นพวก high gloss ครับที่เงาจัดๆนะครับส่วนใหญ่ครับตัววัสดุที่ใช้พวกนี้เขาจะใช้เป็น MDF นะครับหรือว่าเป็น HMR หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่เป็นการทำสีก็สามารถจะใช้ตัว HPL นะครับตัว High Pressure Laminate มาปิดก็ได้แล้วก็ปัจจุบันนี้ที่เริ่มนิยมมากมากมากในช่วงหลังๆที่ผ่านมาครับก็คือการเอาตัวบอร์ดพวกนี้ครับปิดผิวตัวที่เป็นเมลามีนนะครับออกมาจากโรงงานเลยเวลาใช้งานก็ง่ายมากครับก็เอามาถึงก็ตัดนะครับซอยประกอบเสร็จแล้วก็เก็บขอบเรียบร้อยนะครับก็สามารถจะใช้งานได้เลยซึ่งสำหรับข้อดีของตัวเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นบอร์ดนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วว่าอันดับแรกเลยราคาก็ถูกสุดนะครับถ้าเมื่อเทียบกับตัวเฟอร์นิเจอร์ในประเภทที่เป็นไม่ว่าจะเป็นไม้จริงนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นโครงนะครับแล้วก็ การทำงานนะครับการเก็บงานเนี่ยก็จะง่ายกว่านะครับแต่ว่าความคงทนเนี่ยก็จะด้อยกว่านะครับก็จะแตกต่างกันลงไปนะครับด้วยตัวเกรดที่ใช้ว่าถ้าเป็นตัว particle board เองเนี่ยความคงทนก็จะน้อยที่สุด ถ้าเกิดว่าเป็นตัว MDF เนี่ยก็ดีขึ้นมานิดนึงครับแต่ว่าก็อาจจะยังค่อนข้างเปราะกับความชื้นนิดหน่อยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว HMR เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับข้อดีเองเนี่ยที่สำคัญก็คือไม่จำเป็นจะต้องใช้ช่างที่มีฝีมือในการทำงานมากนะครับเพราะว่าไม่ได้มีการเก็บสีนะครับไม่ได้มีงานฝีมือมากที่หน้างานในส่วนในข้อด้อยก็จะเป็นเรื่องความคงทนเป็นหลักเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วครับก็ต้องอยู่ที่ว่าลักษณะการใช้งานนะครับเราอยากจะได้ลักษณะไหนครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ตัวเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่มีความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็คงทนจริงๆ ก็แนะนำว่าให้เลือกใช้ไม้จริงไปเลยนะครับแต่มันก็จะแพงมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องหาช่างที่มีฝีมือได้จริง ๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของงานที่เป็นงานแบบสวยๆงามปกตินะครับไม่ได้ต้องการความคงทนแบบอยู่กันแบบ 30-40 ปีครับจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยวิมองว่าตัวเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่ทำมาจากพวก MDF เกรด HMR ครับและก็ปิดเมลามีนจากโรงงานนะครับจริงๆแล้วทั้งในเรื่องของราคา แล้วก็ทั้งในเรื่องของคุณภาพเนี่ยถือว่าค่อนข้างเหมาะสมครับแล้วก็มาถึงไฮไลท์ข้อสุดท้ายนะครับถ้าจะถามว่าถ้าเราจะจ้างช่างทำเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับการทำเฟอร์นิเจอร์ built-in แบบไหนที่เสี่ยงต่อการถูกทิ้งงานน้อยที่สุด ก็ต้องบอกว่าอันดับแรกก่อนนะครับถ้าเป็นพวกงานไม้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกงานที่เป็นไม้จริงธรรมชาติเลย หรือว่าเป็นงานเพาะโครงครับกลุ่มนี้ครับต้องบอกว่ามีความเสี่ยงในการถูกทิ้งงานค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่างานพวกนี้เป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือมาก แล้วก็พวกผู้รับเหมาหลักครับที่มารับงานจากเราครับค่าวัสดุก็แพงนะครับแล้วก็พวกนี้โดยหลักการแล้วเขาจะต้อง sub งานต่อให้กับช่างฝีมือนะครับอาจจะเป็นช่างไม้ช่างสีนะครับเพราะฉะนั้นผู้รับเหมาที่มารับงานจากเราครับเขาก็จะมีความเสี่ยงต่อเป็นจำนวนมากครับเช่นช่างที่มารับงานให้เขามีคุณภาพ ไม่มีคุณภาพทำงานแล้วหนีนะครับอาจจะรับเงินแล้วหนีไปเลยเพราะฉะนั้นจริงแล้วปกติแล้วพวกที่มารับงานกับเราครับเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะโกงตั้งใจจะหนีเรานะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาก็ต้องมีช่าง sub ต่อเป็นจำนวนมาก แต่ว่าถ้าในกรณีที่เป็นลักษณะของเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้บอร์ดนะครับแล้วเป็นการอัดเมลามีนมาแล้ว อาจจะเป็น HMR ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์บอร์ดที่เป็น MDF ธรรมดาก็ได้เฟอร์นิเจอร์พวกนี้ครับส่วนใหญ่อะครับมันจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มีการตัดขึ้นรูปแล้วก็finishing นะครับหมายความว่ามีการปิดผิวจากโรงงานมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามาถึงหน้างานครับเขาก็จะแค่ทำการประกอบเฉยๆ เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วครับถ้าเกิดว่าเป็นงานลักษณะนี้ครับถ้าเกิดว่าเราได้ตัวโรงงานจริงๆนะครับหมายความว่าไม่ได้ว่าเราไปได้จ้างงานเราไม่ได้ไปดูว่าเป็นโรงงานหน้าตาเป็นยังไงนะครับโดยปกติแล้วครับการใช้เฟอร์นิเจอร์ลักษณะเนี่ยครับความเสี่ยงต่อการถูกทิ้งจะน้อยครับเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์บอร์ดและมีการปิดผิวครับตัวคนที่รับงานเราเนี่ยเขาจะไม่ต้องใช้ช่างที่มีฝีมือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำสีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บขอบนะครับปิด HPL ต่างๆ เพราะฉะนั้นครับปัจจุบันนี้ครับถ้าจะให้วิแนะนำแบบเร็วๆง่ายๆนะครับก็ต้องบอกว่าถ้ายังอยากจะได้เฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับก็แนะนำว่าก็ลองมองดูตัวผู้รับเหมานะครับที่รับทำเฟอร์นิเจอร์ built-in เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์บอร์ดแล้วก็เป็นพวกที่ใช้บอร์ดที่ปิดผิวเมลามีนมาเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการดูไม่ยากครับปกติแล้วครับพวกนี้เข้าไปเขาจะมีโรงงานชัดเจนนะครับเข้าไปนะครับพวกนี้เขาก็จะซื้อ บอร์ดนะครับที่ปิดผิวเป็นเมลามีนมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะมีโรงงานนะครับก็จะมีเครื่องหลักๆอยู่สัก 4-5 ตัวนะครับมีเครื่องตัดนะครับมีเครื่องเจาะมีเครื่องปิดขอบถ้าเกิดว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ลักษณะนี้ครับหมายความว่าพวกนี้ความเสี่ยงครับของตัวผู้ผลิตเองจะค่อนข้างน้อยนะครับวิธีการไม่ยากครับเราก็ขอไปดูโรงงานครับเฮ้ยมีโรงงานจริงหรือเปล่าเป็นเจ้าของจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็มี reference งานมากน้อยแค่ไหนก็หวังเพื่อนๆคงจะได้ไอเดียนะครับในการเลือกซื้อเลือกผู้รับเหมาในการทำเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วแต่ละตัวมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าปัจจุบันหลัก concern หลักนะครับที่พวกเราเจอกันในปัจจุบันก็น่าจะเป็นเรื่องของช่างเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามครับที่หลีกเลี่ยงแรงงานเยอะๆได้ครับแน่นอนครับความเสี่ยงของการที่จะถูกทิ้งงานถูกหนีงานมันก็จะลดลงนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าทุกเจ้าเป็นแบบนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่โชคดีนะครับได้ผู้รับเหมานะครับที่มีฝีมือและมีความรับผิดชอบก็ถือว่าโชคดีไปนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่เคยมีประสบการณ์ดีหรือไม่ดีนะครับเกี่ยวกับการทำเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับด้วยวัสดุชนิดไหนประเภทไหนนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้นะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆจะได้เอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกันนะครับแล้วก็ใครนะครับที่อยากจะรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบ้านและการตกแต่งนะครับก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้วิธีทำคลิปให้นะครับโอเคครับเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ